กิจกรรมการถอดบทเรียนฐานเกษตรยุคใหม่บ้านธาตุใต้หัวใจพอเพียง
เรียนคณะกรรมการที่เคารพ ผู้อำนวยการ คณะครู และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และสวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนกระผมชื่อเด็กชายธรรมกรเดชาคณิต อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นนักเรียนแกนนำฐานเกษตรยุคใหม่บ้านท่าใต้หัวใจพอเพียงครับ
กระผมชื่อเด็กชายจิติพัฒน์นันทพรหมอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เป็นนักเรียนแกนนำฐานเกษตรยุคใหม่บ้านท่าใต้หัวใจพอเพียงครับ การดำเนินการในฐานการเรียนรู้เกษตรยุคใหม่บ้านท่าใต้หัวใจพอเพียง ผ่านการทำการเกษตรในยุคสมัยปัจจุบัน ที่มีพื้นที่ในการทำการเกษตรแบบจำกัด มีกิจกรรมการปลูกผักด้วยวิธีต่างๆ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแบบครบวงจร เริ่มตั้งแต่การเลือกชนิดของดิน ชนิดของพืชในการปลูกผักครับ วัสดุอุปกรณ์ในการปลูก โดยนำไปปลูกในรูปแบบไฮโดรโปนิก หรือการปลูกผักในน้ำ ตลอดจนการปลูกผักในภาชนะต่างๆ บำรุงดูแลรักษาด้วยปุ๋ยน้ำชีวภาพปลอดสารเคมี ในระหว่างการทำกิจกรรมในฐานการเรียนรู้นั้น นักเรียนต้องมีความอดทน ความขยัน ความรับผิดชอบ และความมุ่งมั่นตั้งใจครับ การดำเนินการตามกิจกรรมในฐานการเรียนรู้เกษตรยุคใหม่บ้านท่าใต้หัวใจพอเพียง ได้คำนึงถึงความเหมาะสมในหลาย ๆ ด้าน ทั้งความเหมาะสมในการใช้วัสดุอุปกรณ์ในการปลูกผักครับ การรดน้ำให้เหมาะสมกับพืชที่เราปลูกครับ และยังนักเรียนยังสามารถนำไปแจกจ่ายให้กับคนในชุมชนได้อีกด้วยครับ
ซึ่งก่อนทำกิจกรรม นักเรียนมีการวางแผนก่อนการปลูกผัก แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบการทำงาน เตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อม จัดวางให้เป็นระเบียบ รวมไปถึงใส่อุปกรณ์ป้องกัน เช่น ถุงมือและหน้ากากอนามัยครับ เพื่อการดำเนินการจะดำเนินไปอย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จครับ การดำเนินการในฐานการเรียนรู้เกษตรยุคใหม่บ้านท่าใต้หัวใจพอเพียงทำให้เกิดผลกระทบที่เกิดขึ้นนี้ครอบคลุมไปทั้ง 4 มิติ ด้านวัตถุหรือเศรษฐกิจทำให้ได้เป็นผักปลอดสารพิษมารับประทานที่บ้านและชุมชนครับ เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ระหว่างเรียน สามารถใช้เป็นอาชีพเสริมได้ครับ ด้านสังคม ระหว่างการทำงานนักเรียนเกิดความสัมพันธ์กันในชุมชน เกิดความสามัคคี ด้านวัฒนธรรม นักเรียนช่วยกันสืบสานภูมิปัญญา การทำเกษตรแบบปลอดสารพิษ ด้านสิ่งแวดล้อม นักเรียนเกิดความตระหนัก เห็นคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมครับ พวกเรานักเรียนแกนนำฐานเกษตรยุคใหม่ บ้านธาตุใต้ หัวใจพอเพียง ขอจบการถอดบทเรียนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ